สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำน้ำยาปรับผ้านุ่ม KAORI ใช้เองที่บ้านกันง่ายๆนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็คือภาชนะสำหรับกวนนะคะ ไม้พายสำหรับกวนค่ะ แล้วก็ถ้วยตวงนะคะ น้ำสะอาดค่ะ เราจะใช้น้ำสะอาดทั้งหมด เจ็ด ลิตรนะคะ โดยส่วนผสมอื่นๆก็จะมีดังนี้นะคะ อันนี้จะเป็นซันเทคนะคะ เอ็น แคป ค่ะ สารกันเสียค่ะ หัวน้ำหอมนะคะ แล้วก็สีผสมอาหารชนิดผงนะคะ วิธีการทำนะคะ เราก็จะแบ่งน้ำเป็นสองส่วนนะคะ ก็คือส่วนแรกน้ำสะอาด หนึ่ง ลิตรนะคะ เดี๋ยวเราจะแยกไว้ อันนี้อุณหภูมิปกตินะคะ แล้วก็อีก หก ลิตรใส่ภาชนะกวนไว้ อันนี้ต้องใช้เป็นน้ำอุ่นนะคะ เพราะจะทำให้ตัวซันเทคของเราละลายได้ง่ายขึ้นนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะนำสีผสมอาหารนะคะ ไปผสมกับน้ำทิ้งไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใช้น้ำสะอาด หนึ่ง ลิตรนี้นะคะ แล้วก็เติม เอ็น แคป ลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราจะกวนตัว เอ็น แคป นะคะ กับน้ำ หนึ่ง ลิตรค่ะ ให้เข้ากันดีนะคะ กวนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้ากันดีนะคะ เมื่อ เอ็น แคป ละลายเข้ากับน้ำดีแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเติมซันเทคลงไปในน้ำอุ่นนะคะ ค่ะ เมื่อกวนซันเทคกับน้ำอุ่นเข้ากันดีแล้วนะคะ สีก็จะออกเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีขาวขุ่นๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเติมน้ำหอมลงไปนะคะ แล้วก็กวนน้ำหอมกับน้ำให้เข้ากันดีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเติมน้ำที่เราละลายตัว เอ็น แคป เอาไว้นะคะ ผสมลงไปค่ะ แล้วก็กวนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะเติมสารกันเสียลงไปนะคะ ซึ่งสารกันเสียนี้จะเป็นชนิดเดียวกับกับที่ใช้ในอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่เป็นอันตรายต่อเนื้อผ้าแล้วก็ผู้ใช้นะคะ เมื่อเติมสารกันเสียแล้วก็คนต่อให้เข้ากันนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่สีผสมอาหารที่เราได้ละลายน้ำเอาไว้แล้วนะคะ เพื่อเพิ่มสีให้กับน้ำยาปรับผ้านุ่มของเรานะคะ ค่ะ แล้วเราก็กวนต่อไปเรื่อยๆ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้น้ำยาปรับผ้านุ่ม KAORI เอาไว้ใช้งานที่บ้านได้แล้วค่ะ เราก็รอให้น้ำยาปรับผ้านุ่มนี้เย็นสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็นำมาบรรจุใส่ขวดเพื่อเก็บไว้ใช้งานได้นะคะ เวลาใช้งานค่ะ ก็เทประมาณสองถ้วยนี้นะคะ ก็ใช้ได้ต่อการซักหนึ่งครั้งค่ะ ก็จะทำให้ความหอมติดทนนานนะคะ วิธีทำน้ำยาปรับผ้านุ่ม KAORI ก็ง่ายๆเพียงแค่นี้นะคะ ทุกๆท่านสามารถทำได้นะคะ แล้วก็เป็นการประหยัดด้วย เวลาเราไม่ต้องไปซื้อตามแบรนด์ยี่ห้อต่างๆ เราทำน้ำยาปรับผ้านุ่มใช้เองที่บ้านได้เลยค่ะ ปลอดภัยมีคุณภาพค่ะ อย่าลืมอุดหนุนน้ำยาปรับผ้านุ่ม KAORI กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ